ขอเชิญพบกับเทศไมรอน
Guest คนแรกของรายการนี้ครับ ดูกันเยอะๆนะจ๊ะ
ใครที่คุยกับน้องเทศเนี่ย จะรู้สึกแบบตกหลุมรักอะมีเสน่ห์อธิบายหน่อย
คุณรู้สึกตกหลุมรักตกหลุมรักไหมฮะ
เข้าสู่ช่วง เก้าสิบเก้า วิคุณคือใครครับ ยังยัง
ตุ้ม
ฉายาที่เพื่อนตั้งให้คืออะไรครับ
ฮะไม่รู้ครับ คุณเคยมีแฟนไหมครับ คุณเคยโดนผู้หญิงทิ้งไหมครับ
You are my diary.
มากมาก
น่ารักฮะ
มากมาก Diary Flashback ครับผมเมื่อกี้นี้มีด้านดีแล้ว อีกด้านหนึ่งด้านเสียใจ มันมันมันคือไม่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 อ่ะช่วยเปิดรูปที่หนึ่งหน่อยครับ
โหเออลืมลบเนาะ
Diary Challenge นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมตี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Are My Diary นะครับ รายการออนไลน์น้องใหม่ทาง Ch3Thailand นะครับ กับผมแฟรงกี้วีรภัฎที่จะพาทุกคนมาจำและจดทุกเรื่องราวใน Diary เพราะทุกเรื่องราวมีคุณค่า You Are My Diary ครับประเดิมเทปแรกนะครับในวันนี้ โอ้โห เขานะครับเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไกลกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร เริ่มต้นเกิดที่ไอร์แลนด์ โตที่อังกฤษครับ ย้ายมาฮ่องกงจนกลับมาอยู่ประเทศไทย และเป็นเสียงเดียวกันได้เลยครับว่าเขาเป็นหนุ่มที่เจ้าเสน่ห์ใครเห็นนี่ต้องหลงรักผู้ชายคนนี้เลยครับ ขอเชิญพบกับเทศไมรอน โอ้โห
สวัสดีครับ โอ้โหโทษนะครับ
สวัสดีครับโอ้โห
เมื่อกี้ไฟไฟ delay ครับ โทษที
โอ้โห คุณหล่อเท่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตลอดเลยอ่ะ
สวัสดีครับ ผมเทศไมรอนนะครับผมจากละครเรื่องใจพิสุทธิ์และโลกหมุนรอบเธอครับผม
เฮ้รู้ไหมครับ อันนี้เป็นเทปแรกเลย
ครับผมได้ข่าวว่าผมเป็นเอ่อ guest คนแรกของรายการนี้ครับ ก็หวังว่ารายการจะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
นี่ คุณเป็น คนที่หล่อที่สุดในรายการของผมเลยนะ คุณรู้เปล่าใช่ไหม
อื มคุณก็เป็นพิธีกรที่เก่งที่สุดในรายการนี้เลยครับผม
โอ้โห คนแรกเหมือนกัน คนนี้ <laughs> ชอบผมชอบคุณนะ คือทีมงานเนี่ยเขาคาดหวังนะว่าเทปเนี้ยมันจะต้องเป็นแบบว่ายอดวิวมันต้องสูงๆเลยอ่ะช่วยลองพูดครับช่วยลองพูดอ้อนๆหน่อย
ดูกันเยอะๆนะจ๊ะ เรียบร้อยพันล้านแล้วครับ
โอ้โห สาธุสา
รับรองได้ <laughs> ก็ขอให้มันเกิดขึ้นนะครับ
ธุ สาธุ ที่บอกว่า
ไอร์แลนด์แล้วมาอังกฤษแล้วมาฮ่องกง
อือฮึ
จนมานั่งอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นเทศน์ไมรอนเนี่ย
ครับผม
ช่วยพูดถึงเรื่องการปรับตัวตรงนี้หน่อย
ก็หลายวัฒนธรรมได้เจอหลายประเทศคนหลาย ๆ แบบอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ได้เรียนที่โรงเรียนประมาณ ห้าหก โรงเรียนครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ปรับตัวค่อนข้างง่ายครับ
เฮ้ยผมว่านะ คุณไปโรงเรียนไหนคุณก็น่าจะฮอตอะ
ขอบคุณครับ
คิดดูนะ คุณแบบว่าคิ้วเข้มหน้าหล่อ
นี่จะเล่าให้ฟังถ้าผมไม่ได้กันคิ้วเนี่ยคิ้วผมใหญ่ประมาณเนี้ย
จริงเหรอคุณคิ้วติดกันเลยปะ
ใช่ ใช่ครับใหญ่แล้วเป็นเป็นแท่งเดียวเนี่ยฮะมันก็มีข้อดีข้อเสียครับ บางทีก็เข้มไปก็ไม่ดีครับเนี่ยเหมือนหนอนบนหัว
แล้วตอนไปเรียนอ่ะแบบ culture เงี้ยมันต่างกันเยอะมากไหม
จริงๆอ่ะอ่ะไอร์แลนด์ผมอยู่ประมาณไม่ไม่ถึงปีจำอะไรไม่ค่อยได้ครับว่าเกิดที่นู่นแล้วก็ย้ายไปอยู่อังกฤษเลย แต่รู้ว่าที่บ้านผมอะมันมีไอ้เนี่ยหนังสือพิมพ์ของไอร์แลนด์อยู่ แล้วมันเป็นหน้าผมแล้วก็แม่แล้วก็พ่อคุณแม่ผมอะเขาเป็นคนที่ชอบทำ interior design เหมือนเขาทำบ้านที่นู่นแล้วบ้านอันนั้นมันขึ้นปกหน้าของของหนังสือพิมพ์ ก็ผมก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าผมขึ้นปกหน้าตั้งแต่อายุประมาณ หก เดือนเนี่ยแหละฮะ ก็น้ำลายไหลอยู่เลย คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกต้องชมคุณแม่นี่แหละฮะ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่อังกฤษ หก ปีครับผม ซึ่งก็โตที่นู่นเรียนภาษาอังกฤษที่นู่น แล้วก็ย้ายไปอยู่ฮ่องกงอีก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 เจ็ดหกปีครับ แต่สนุกดีครับฮ่องกงแบบมันเป็นเมืองที่มีชีวิตตลอดเวลาเหมือนกรุงเทพนี่แหละฮะมันไม่มันไม่หลับไม่นอนครับ
พูดจีนได้ไหมครับ
พูดได้นิดนึงครับ พูดได้นิดนึง นี่ 二氧化碳คุณรู้ไหมครับ แปลว่าอะไร
ไม่รู้เลย
คาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู เนี่ยฮะ ผมจำได้แค่นี้ครับทุกคน คือถ้าใครทักผม แล้วผมตอบว่า ซี โอ ทู คุณก็จะรู้ว่าทำไมนะก็ก็พูดได้นิดหน่อยแบบ你好แบบ今天你做什么อะไรนะ吃饭了吗อะไรนะฮะ
กินข้าวหรือยัง
ใช่เก่งนะเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่ที่บอกผม
จากที่ผมพยายามเรียนภาษาจีนปุ๊บผมก็ต้องมาพยายามเรียนภาษาไทยอีกคือภาษาอังกฤษของผมใช้ไม่ได้ <laughs> ใช้ไม่ได้เลยฮะ คือเข้าวงการเรียบร้อยแล้ว แล้วพอพูดไทยได้ปุ๊บแฟนคลับก็เลยมาขอผมพูดภาษาอังกฤษ
พี่เห็นปฏิทินของน้องลายเซ็นเปลี่ยน เล่าหน่อยเล่าหน่อยเกิดอะไรขึ้น
คำตอบสื่อไหมครับหรือว่าเอาคำตอบจริง
หลังไมค์เขาไม่ได้ยินหรอก
หลังไมค์เหรอๆ
เออกระซิบ
อันนี้เขาไม่ได้ถ่ายกันอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่ายว่ามาว่ามา
คือผมแม่งโคตรเมื่อย คือตอนแรกมันมีสิบตัวอักษร
อ่า
โอ้ยาวเหมือนกันนะเนี่ย
ยาวครับ
ทำไมลายเซ็นคุณยาวเหมือนกันอ่ะ
ยาวนิดหนึ่ง
เอ๊ะแสดงว่าคุณตั้งใจเซ็นทุกแผ่นไม่มีผ่านเลยไม่มีพลาดแน่นอน
ตั้งใจครับตั้งใจมากๆครับพยายามอยู่ครับผม คือสักพักเซ็นไปประมาณสองร้อยเล่มอะเริ่มแบบ คือมันค่อยๆลดลงไปพี่จนกว่ามันเหลือแค่สองแต่ถ้าเอาคำตอบสื่อคือ
ครับ
ผมว่าเอ่อ ที เอ็ม มันน่ารักกว่าครับมันแบบว่าส่งความรักได้ต่อแบบคนดูใช่แล้วแบบอ่านง่ายไม่ต้องคิดเยอะเครียดก็เลยแบบ
อ่า อ่ามงคลมงคลมงคล อ่าอ่าเซน
ที เอ็ม ไปเลยแล้วเขาก็จะได้รู้แล้วผมก็เพิ่มหัวใจเขาไปด้วยแบบส่งความรักให้กับคุณนะจ๊ะ
จริงจริงจริง เออ เออตบมือ ชอบชอบจริง
จำไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้เซ็นอันนันยาวมานานมาก
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องต้องต้องย่อลงให้ดู ให้ดูให้ดูลายเซ็นสวยมาก
นี่ก็เทศเทศไมลอนครับแล้วแล้วนี่คือคือลายเซ็นตอนนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แบบจุ๊บจุ๊บอะไรแบบนี้
อ่า
ใช่
อ่า
คุณชอบอันนี้กว่าเนาะ
เออ เออชอบอันยาว
ใช่ใช่ไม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 ่คุณชอบอันสั้นใช่ใช่ใช่ไหม
ชอบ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 สั้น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 
เห็นไหมพี่แฟรงกี้เขาชอบอันสั้นแสดงว่า
เออ จริงจี เอ็มชัดเออ
ต้องต้องอย่างนี้ครับ
เออเห็นเขาบอกว่าคุณเทศเนี่ย มีเสน่ห์ถ้าใคร
ใครใครบอกครับ
อืมหลายคนหลายคนหลายคนนี่ไงคนหนึ่งแล้วนี่ไงใครที่คุยกับน้องเทศเนี่ยจะรู้สึกแบบตกหลุมรักอะมีเสน่ห์อะอธิบายหน่อย
คุณรู้สึกตกหลุมรักไหมฮะ ผมว่าเป็นตัวของตัวเองพยายาม friendly กับทุกคนอะไรแบบนี้ซึ่งพี่ซึ่งพี่ก็เป็นอยู่แล้วมันก็
อืมน้องก็พูดไปไม่จริงหรอกนี่สำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์จริงๆเอาจริงไม่ต้องพูดแค่เดินมาแบบด้วย
ผม ผม
body แบบว่าเฮ้ยเนี่ยคือ body ในฝันของผมคุณคือแบบแค่นี้ก็แบบว่าเป็นไอดอลของผมแล้วเอาจริงเรื่อง
นี่ เดี๋ยว
body
ผมว่า shoot แบบถอดเสื้อต้องเข้าแล้วครับ shirtless photo shoot ต้องเข้าแล้วครับ You're My Diary ครั้งแรกครั้งสุดท้ายครับงั้นเดี๋ยวผมถอด
เฮ้ยไว้รอดูในในใน magazine น้องดีกว่า
ได้
โอเคเข้าสู่ช่วงเก้าสิบเก้าวิคุณคือใครครับ
เดินเดินเดิน ว้าว
มีสามสิบคำถาม เราไม่ต้องหมดก็ได้เราอยากให้
เอาให้หมดครับ
เฮ้ยผมชอบคุณว่ะ
นี่
มาทีมงาน จับเวลาครับ ยังยัง
ตุ้ม
ฉายาที่เพื่อนตั้งให้คืออะไรครับ
ใช่ครับเพราะว่าอะไรครับ
ฉายาแบบว่า
ผ่านไปเถอะ
โอเคโอเคหึงหรือว่าหึงหรือหิ่งห้อย
หิ่งห้อยครับ
โอเคชอบสีอะไร
แดงครับ
สีแดงผสมกับสีเหลืองเป็นสีอะไร
ฮะไม่รู้ครับ
สีแดงผสมกับสีเหลืองคืออะไร
ผมผมเป็นนักแสดงครับผมไม่ได้ทำศิลปะ
โอเคเมนูอาหารที่ชื่นชอบคืออะไรครับ
เอ่อเอ่อไข่เจียวครับ
ไข่เจียวเวลาว่างคุณทำอะไรครับ
กินไข่เจียวครับ
ตัวเลขหนึ่งถึงร้อยชอบเลขอะไรครับ
เก้าสิบเก้าครับ
โอเคเลขอะไรที่มาก่อนหนึ่งกับสอง ตอบครับ
ศูนย์
โอเคถ้าสมมุติว่าเลขหนึ่งร้อยหนึ่ง เลขศูนย์หรือเลขหนึ่งอันไหนมาเหมือนกัน
หนึ่งครับ
โอเค คำพูดติดปาก
ครับ
ครับข้อดีของของตัวเองคืออะไร
ไม่มีครับ
โอ้โหข้อเสียครับ
ไม่มีเหมือนกันครับ
สเปคที่ชอบเป็นแบบไหน
ทุกคนครับนิสัยดีครับ
โอ้ เคยอกหักไหมครับ
เคยครับ
อืมเคยแอบรักเพื่อนตัวเองไหมครับ
ไม่ครับ
มีแฟนคนแรกตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เสียสิบสองครับสิบสามครับ
แล้วปัจจุบันมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ
โอเคเปิดไฟหรือปิดไฟ
เปิดครับ
ถ้าถ้าแท็กซี่เปิดไฟว่างแสดงว่ามีคนอยู่ข้างในหรือไม่มีครับ
ไม่มีครับ
โอเค
แต่บางทีก็มีนะบางทีผมงงนะ
โอเคโอเคโอเคซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
indoor หรือ outdoor
outdoor ครับ
โอเคตื่นนอนมาทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
ดื่มน้ำครับ
ก่อนนอนทำอะไรเป็นอย่างสุดท้ายครับ
ดื่มน้ำ
ไก่หนึ่งตัวมีสองขาและไก่สองขามีกี่ตัว
สองขาหนึ่งตัวฮะ ไก่สองตัวมีสองขา
ไก่หนึ่งตัวมีสองขาแล้วไก่อ่าหมดเวลา
อ๋อ
อ่ะ ถามใหม่นะ ไก่หนึ่งตัวมีสองขา และ
One chicken has two legs.
เอา yes แล้วไก่สองขามีกี่ตัว
หนึ่งตัว
ก็มีทั่วไปอะ
อ๋อเออมันมีหมดอะไม่บางไก่บางตัวเขาอาจจะแบบโดนรถชนอะไรแบบเนี้ยพี่ไม่รู้นะ
เดี๋ยวนะ
เราต้อง
ไก่โดนรถชน
ใช่เราต้องเห็นใจเขาด้วยนะไม่รู้อะ
อ่ะจากเมื่อกี้นี้มีคำถามว่าเคยอกหักไหมแล้วน้องเทศบอกเคยมันมันมันคือไม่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 มันไปได้หลายทางไม่หลายทางไม่ต้องเป็นเบนนั้นก็ได้
อ๋อ อ๋อคุณเคยอกหักไหม
เฮ้ยเฮ้ยนี่ทีมช่องสามปะเนี่ยทำไมคุณโยนมาให้ผมอ่ะ
คุณเคยมีแฟนไหมครับ คุณเคยโดนผู้หญิงทิ้งไหมครับ
เอาจริงจริงเคยอกหักไหม
เคยครับเคย
ที่ที่ไหนที่อังกฤษหรือว่าที่ห้อง
ทุกประเทศเลยครับ
ฮะ
ไม่ก็พอแบบต้องย้ายประเทศอะไรแบบเนี้ยมันก็อกหักคือมันไม่ได้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอกมันแค่แบบต้องย้ายแล้วก็แบบเออเศร้า
คุณจะบอกว่าคือคุณทิ้งเขาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่คือผมไม่ได้อยากทิ้งเขาหรอกแต่คุณพ่อผมไล่ผมต้องทิ้งเขาเนี่ย
อ่า คำถามต่อไปอันนี้คือที่เคยบอกว่าเคยแอบรักเพื่อนตัวเองไหม
อือหือ
ผมเห็นคุณแบบ
ไม่ครับอือหือ
ผมก็เลยแบบพูดอีกนิดนึง
อือหือ
นิดนึงขอนิดนึงนิดนึง
ไม่ก็ก็ตอนเด็กแบบเด็กมากๆเลยครับเหมือนมันยังแยกไม่ออกว่าแบบเราเป็นเพื่อนกับผู้หญิงได้เหรออะไรแบบเนี้ยสิบสองครับให้สิบสองสิบสามเนี่ยฮะไม่รู้ว่าชอบเขาไม่ชอบเขาแต่ว่าแบบรู้ว่าอยากจะเป็นเพื่อนกับเขา
อ่า อ้าวแล้วช่วงเนี้ยคุณเทศคุณเรียนปีสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ครับ
อ่า
เร็วมากครับ
เห็นว่าไปฝึกงานด้วยคุณเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับ ก็สนุกดีครับที่ฝึกงานเป็นแบบว่าเป็นเอเจนซี่ครับทำงานแบบ advertising agency คือจริงๆก็สนใจด้านโฆษณาอยู่แล้วแล้วผมก็เรียนเกี่ยวกับ
ครับ
media study อยู่แล้วครับก็อยากจะไป
อ่า
way นั้นด้วยแล้วมันก็จะช่วยแบบในวงการด้วยเพราะเราจะได้แบบเห็นทั้งสองด้านเนาะแบบอยู่หน้ากล้องและหลังกล้องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ได้ไปประมาณสามเดือนฝึกทุกวันเลยครับถ้าไม่มีงาน
อ่า ได้รับอะไรบ้าง
ได้รับความเหมือน discipline ครับคือมันต้องไปทำงานเองพอมันอยู่ตรงนั้นเราก็ต้องหาวิธีแก้ปัญหาเองเราทำงานในวงการเราก็จะมีทีมอะไรแบบนี้ของเราเนาะแต่พอมันทำงานจริงๆจังๆอะมันก็คือมันอยู่คนเดียวอะแล้วก็ได้ความรู้การ
อืมอืมอืม
marketing การแบบ advertising แล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับแบบวิธีสอนคนสอนยังไงให้สนุกสอนยังไงให้เขาอยากรู้อยากเรียน
อืมแล้วถ้าคุณเรียนจบแล้วอ่ะอยากไปทำงานด้านไหนครับ
ผมก็อยากเป็นนักแสดงนี่นะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ากลุ่มแฟนคลับ TEDDYTATE ผมได้ข่าวว่าคุณมาพี่ๆเขาก็จะมาให้กำลังใจคุณตลอดแต่ผมไม่ได้ข่าววงในว่าแฟนคลับกลุ่มเนี้ยตามคุณตั้งแต่อายุสิบห้าหรอ
มีบางคนตามผมตั้งแต่อายุสิบห้าใช่ใช่พี่เขาที่ทำเหมือนช่วยแบบตั้งบ้านเขาก็คอยถ่ายรูปผมตั้งแต่เดินแบบ เหมือนชื่นชมในการเดินแบบของผมเนี่ยแหละครับ เขาก็แบบขอถ่ายรูปแล้วก็ติดตามมาตลอด เขาก็ไม่ได้นึกว่าแล้วผมก็ไม่ได้นึกเหมือนกันว่าผมจะมาเป็นนักแสดง แต่เขาก็ <laughs> ก็ดีใจครับที่แบบพัฒนามาได้จนถึงจุดนี้
แล้วอยากบอกอะไรกลุ่ม TEDDYTATE บ้าง
ผมก็บอกกับเขาเสมอแหละครับว่ารักเขามากๆ แล้วก็อยากให้รักกันนานๆ แล้วก็คอยติดตามกันนะครับ
เคยเห็นเวลาแฟนคลับกลุ่ม TEDDYTATE เนี่ยเห็นแบบแหวนแหวนเงินสดพวงมาลัยเงินสดหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณว่าอะไรสำคัญที่สุดเลย
ความรักความรักนี่นะครับ ก็มีจริงๆ อันนึงที่ผมชอบ <laughs> ชอบมากคือน่ารักดีคือเขาเอามงแบบแล้วก็ทำเป็นเงินสดใส่ให้ผม ก็ดีครับสนุกดีแต่แต่แกะยากครับแกะมากกว่าจะแกะ มีของฝากเยอะอยู่ครับ ก็มีแบบดอกไม้ มีแบบเสื้อผ้า มีแบบทำขนมเองมาฝากด้วย
โอ
ซึ่งแบ้บน่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วเป็นอะไรที่ผมไม่เคยคิดว่าคนจะทำให้ผมหรอกแต่เขาน่ารักกันมาก
อ่า
โอ้โฮ มีครับมี หลายๆคนเขาเห็นผมเป็นเด็กน้อยแล้วเขาบอกว่าเทศสามขวบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมโตแล้วนะครับทุกคนผมไม่ได้สามขวบครับ ซื้อเป็นแบบว่าขวดนมอะของแบบเด็กอะเทนมเข้าไปแล้วก็ให้ผมแล้วบอกว่าน้องเทศดื่มมัมมี่เทศให้แล้วให้ผมดื่ม
เฮ้ยคิดในแง่ดีมามีเทศอยากให้คุณตัวสูงกว่าน้องชายคน
งั้นขอมาเลยครับ เอามาเลยครับ <laughs> เอามาเยอะๆเลยครับ
<laughs> เอางั้นขอเสียงตบมือให้กับกลุ่ม TEDDYTATE แขกรับเชิญวันนี้หน่อยครับ โอ้โห
คือจะบอกว่าไม่มีเหรอฮะหรือว่าไง
ล้อเล่นนะ
<laughs>
อ้าวแล้วผมหนึ่งคลิปนะครับจาก TEDDYTATE ครับผมคลิปเป็นเซอร์ไพรส์คุณเลย
You are my diary พวกเรา TEDDYTATE ของเทศไมรอน พวกเรามีหนึ่งคำถาม ถามว่า ตั้งแต่มาเป็นเทศไมรอนที่มีคนรู้จักจนมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะ ตอบหน่อยนะ
อ๋อน่ารักมาก
โอ้โหน่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก
เคยไปรอดอปะที่เขาให้ท่อง <laughs> ชาติเกียรติวินัย น่ารักมากเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเขาถามอะไร
เขาถามว่า
ต้องขอบคุณจริงๆเลยครับ ขอบคุณทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆ แล้วก็ผมก็หวังว่าเราจะรักกันนานๆแล้วก็คอยมามาเจอผมที่งานแล้วก็มาติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมก็จะส่งความรักให้กับคุณแล้วก็คอยแบบอ่านนิสัยดี friendly กับคุณด้วย
โอ้โห
ฮะ
มีคลิปหนึ่งด้วยคุณเทศ
มีสองคลิปว้าว
ไปไปดูกันครับ
รักเทศเป็นกำลังใจให้เทศเสมอนะ เย้
อ๋อน่ารักมาก <laughs>
รักเทศนะ รักนะ
อันนี้เต้นด้วย
เฮ้
ขอบคุณครับผมรักเหมือนกันครับ
น่ารักมากน่ารักมากน่ารักมากครับก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
TEDDYTATE มากนะครับน่ารักจริงๆ
ใช่จริงครับ
ครับคุณน่ารักจริงๆ
ครับผม
ครับก็เรื่องส่วนตัวเรื่องสนุกๆก็จากคุณเทศก็ไปแล้วนะครับช่วงหน้านะครับเรามาเปิดความทรงจำกันหน่อยนะครับในช่วง Diary Flashback ครับผม
ได้เลยครับ
อ้าวคุณเทศครับ
ครับ
คุณแบบมีความทรงจำไหนที่คุณประทับใจมากที่สุดในชีวิตเลย
การที่ผมได้มาอยู่รายการนี้แหละครับ
โอ้โห เอาดีๆเอาดี
ถ้าล่าสุดก็เพิ่งไปแฟนคอนมา
ๆอ่า
ก็ประทับใจมากๆครั้งแรกเลยครับที่ผมได้ร้องเพลงได้เล่นดนตรีสดต่อหน้าคนดูประมาณ
อ่า
สี่พันห้าร้อย คน
สามารถดูย้อนหลังได้ไหมครับ
ดูย้อนหลังได้นะครับทาง 3plus ไปดูกันเยอะนะฮะ
อ่า สามพันพรีเมียมสามพันพรีเมียม
คือมันประทับใจมากๆเพราะว่าผมมามีโซโล่เป็นเพลงเดี่ยวผมไม่เคยคิดว่าผมจะร้องเพลงต่อหน้าคนที่เยอะขนาดนั้นพอมันทำได้พอมันประคองวะอารมณ์ของทั้งฮอลได้มัน
อ่า
control อารมณ์ของทั้งฮอลได้มันรู้สึกประทับใจจริงๆ
อ่า
ก็อยากมีเหมือนกันนะฮะ fan meeting อยากมีคอนเสิร์ตจริงๆผมเป็นคนชอบร้องเพลงครับอ๋อนะครับเดี๋ยวผมซื้อบัตร rerun ให้ครับ <laughs> อยากมีครับอยากมีมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับชอบเล่นกีตาร์ชอบเล่นเปียโนอะไรแบบนี้ใช่
เฮ้ยแต่คุณเล่นกีตาร์เก่งนะ อืม
ก็อยากจะโชว์ทักษะนี้ให้มากขึ้นแล้วก็อยากจะร้องเพลงในทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยด้วยก็หวังว่าจะมีโอกาสครับได้ข่าวว่าช่องสามมี บี อี ซี Music แล้ว
นี่
ก็อยากจะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
เหรียญมันก็มีสองด้านนะน้องเทศเนาะ
นี่
นี่เมื่อกี้นี้มีด้านดีแล้วอีกด้านหนึ่งด้านเสียใจ
ก็จริงๆช่วงช่วงแรกเลยครับที่เข้าวงการใหม่ๆก็ ภาษาเป็นอุปสรรค
ถ้าโตแล้วจะไปเรียนมหาลัยมหาวิทยา ผาหนึ่งเรียกผาสอง มีเจ้าหน้าที่เจ็บปวด
ตอนเนี้ยมันมันเล่าได้เป็นแบบว่าเรื่องตลกเรื่องอะไรเนาะแต่จริงๆตอนนั้นมันยากนะครับ
อืม โอ้แค่แค่รู้สึกว่าเราต้องจะเข้าบทแล้วคำพูดเราแบบไม่เข้าปากอะแล้วต้องพูดมันออกมาด้วยความที่เรามั่นใจในตัวละครอะ
ใช่
ยากนะยากมาก
โดยเฉพาะแบบเล่นเป็นตำรวจด้วยมันต้องแบบเป็นน้ำเสียงมั่นใจมันต้องสั่งแบบลูกน้องอะไรได้ต้องแบบก็เพิ่มความยากเข้าไปอีก
กับผมร้อยตำรวจเอกหม่อมหลวงรณจักรจุฑาเทพ รองสารวัตรสืบสวนกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดครับผม
ที่ยากกว่านี้ก็คือเป็นตัวของตัวเองนี่แหละในกองอ่ะแบบพยายามคุยกับพี่ๆเขาคุยกับตากล้องคุยกับผู้กำกับคือพอมันคุยไม่รู้เรื่องมันทำงานยากครับแบบพอเขากินข้าวกันผมก็จะนั่งแบบพยายามฟัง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 ไปก็แบบไม่เข้าใจอะไรเลยเขาก็ยิ้มหวานแบบเล่นมุกกันโดยเฉพาะเจอพี่จ๊อบเนี่ยตัวตึงเลยครับแบบ
ตัวตึง
คือมุกมุกยิงยิงยิงมุกตลอดเวลาแล้วผมก็ไม่ get เลยครับไม่ get เลยจริงๆแต่โชคดีที่พี่จ๊อบพูดภาษาอังกฤษได้แล้วพี่อุ้มก็พูดภาษาอังกฤษได้ผมก็แบบอย่างน้อยได้คุยอะไรได้เขาก็รู้แหละว่าผมไม่เข้าใจตอนแรกเขาก็จะงงว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเด็กคนนี้แบบไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยอะไรแต่จริงๆไม่เข้าใจครับ
อ่า ในช่วงที่เลวร้ายคือตอนที่เราพูดแบบไม่ชัดก็อย่างน้อยก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่ยัง
คอย support ภาษาอังกฤษกับเราอะไรเงี้ยคอยอธิบายให้เรา
ใช่ใช่ ใช่แล้ว
ทำให้เราผ่านไปได้นะ
ผ่านไปได้ครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว
เฮ้ยคุณเก่ง
ขอบคุณครับผมครับ
ครับ
แล้วพอเจอแบบว่าเจอนักข่าวอะไรที่แบบชอบถามแบบปั่นๆมันก็
อันนี้ไม่ได้พูดถึงพี่ๆเขาใช่ไหม อ๋อโทษโทษ
คนนี้แหละ
วันนี้เหรอ
คนนี้แหละ พอเจอถามแบบเรื่องอะไรปั่นๆแล้วแบบยิงมุกมาอะไรมา มันก็ช่วยผมพัฒนาจริงๆนะ
ภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
สีเหลือง
Yellow ครับ
อ่ามะม่วง
Mango ครับ
มีด
Knife Knife Knife
อืมสุดยอด แต่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากบอกตัวเองอะไร
ก็จะบอกว่า สู้ๆนะครับ เอ่อ มึงทำได้เว้ย คอยใช้ Google Translate ไปเรื่อยๆ แล้วมึงก็จะค่อยๆได้ ดูแบบว่าดูพอดแคสต์ ดู YouTube อะไรเยอะๆ ที่เป็นภาษาไทย มันเป็นวิธีที่ดีครับ
แล้วก็อย่าลืมนะบอกน้องว่าจับกลุ่มนะครับ
ใช่ แล้วอย่าลืมนะน้อง จับกลุ่ม อย่าไปจับกุ้มจับกลุ่มมันไม่ดีครับ
เออจริงๆแล้วเนี่ยโซเชียลต่างๆของเราอ่ะก็เป็นไดอารี่นะคุณรู้เปล่าที่เราเคยโพสต์ข้อความหรือรูปลงในแต่ละวันเนี่ย ผมมีภาพอ่ะช่วยเปิดรูปที่หนึ่งหน่อยครับนี่คุณเทศ
โห เออ ลืมลบเนาะ อันนี้อ่ะ
ต้องไปเข้าค่ายเขาชนไก่มีเรื่องอะไรอยากจะเล่าครับคุณเทศ
มีความสุขมากครับเพื่อชาติครับ
นี
ขอ ขอขอดูรูปอีกทีด้วยฮะ
่
นี่เลยครับ ทุกคนบอกว่าผมพูดไทยไม่ชัดอะไรไม่ชัด นี่เลยครับ ภาพนี้แสดงทุกคนเห็นว่าผมไทยแท้ครับ
นี
เอ่่อ เรียนรอดอครับ เรียนรอดอไปเขาชนไก่
จะรอดออีกตัว
สองตัวครับ
สองตัว
ใช่ แต่ผมจะเล่าให้ฟังเลยนะกางเกงไม่ได้เปลี่ยนสามวันอะอ่ะ เรื่อง เรื่องตลกตลกผมเล่าให้ฟังเพื่อนผมอะเขาค่อนข้างตัวเล็กเนาะ
คนนี้ปะเนี่ย
ใช่ ผมก็เลยเลือกเขา เพราะว่าผมว่ามีความคิดว่าอ่ะถ้าเราเลือกเพื่อนตัวเล็กอ่ะเราจะมีที่นอน
อ่า
แต่ไม่ใช่เพื่อนผมแม่ง แล้วเราเต็นท์ก็เล็กมาก ผมก็นอนแบบนี้ แล้วหัวผมก็โผล่มาจากอีกฝั่ง ขาผมก็โผล่มาจากอีกฝั่งของเต็นท์
อ้าวผมมีอีกรูปหนึ่ง
นี
เอ้
่
โมฮอคจำช่วงเวลาความสุขนั้นได้ไหมครับ เทศ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ นี่ที่อังกฤษครับ
แต่พอคุณอยู่อังกฤษแล้ว
ใช่ สองสามขวบ
เฮ้ยนี่คุณดูแสบตั้งแต่เด็กนะ
โคตรเท่เลยเหมือนขับ เฟอร์รารี่นะ แล้วก็ลงแบบวันเด็กอะครับ ผมไปเจอรูปนี้ที่บ้าน เห็นว่าแบบน่ารักดีเท่ดีแบบก็เลยลง
เฮ้ยแต่คุณเท่แต่เด็กนะจริงนี่
<laughs> ต้องขอบคุณคุณแม่ที่เลือกชุดให้ครับ
อ้าวช่วงต่อไปนะครับเรามาเล่น challenge สนุกๆกันดีกว่าครับคุณเทศ
ได้เลย
ไปเอาละครับเข้าสู่ช่วง Diary Challenge นะครับถ้าคุณแน่นะครับ อย่าแพ้ผมนะครับเออมาดูกันว่าในทุกเทปเนี่ยแขกรับเชิญของผมเนี่ยจะมีชนะบ้างไหม นะที่เกมนี้นะครับชื่อเกมว่าเรียงได้ให้ทุบกติกาคือเราจะมาเรียงแก้วสีน้ำเงินนะครับให้อยู่ในตำแหน่งภาพที่กำหนดสามารถเลื่อนแก้วได้ทีละหนึ่งช่องห้ามยกแก้วก็คือถ้าใครเรียงตามจุดที่เขากำหนดได้ก่อนคนนั้นชนะเขาจะได้ตีแต่จริงๆผมผมผมเกรงใจคุณผมไม่ค่อยอยากตีน้องเท่าไหร่
ทำไมครับ โอ้
เออเอาแบบนี้เลย
ยแบบนี้เลยนะมาเราเราเล่นเลยเริ่มเลยมา เออเออเออยังไงวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมตี มันเป็นแค่เกมน้องพี่
เอาไปเลย
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ
เอ้ย ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย
หนึ่งหนึ่งเนาะเสมอ
หนึ่งหนึ่งโอเค ต่อไปนะครับมันคือเกมตัดสินถ้าพร้อมแล้ว ดูรูปครับ
อ่า โอ้
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เกือบเลยอ่ะโคตรแบบ
ขออนุญาตนะครับคุณเทศ
มาเลยครับ
ผมไม่ได้มีเจตนาตั้งใจอะไรนะครับ
ตีเลยครับตีเลย
ผมไม่ได้อยากตีแรงอะไรเลย
เออ
แก้วล้มเหรอ
อ้าวแสดงว่าผม
มันเร็วเอ้ยสีฟ้าไม่ใช่เหรอ
ผมชนะนี
สีฟ้าเอ้ย
่อ้า
โอ้ยครับผมสรุปนะครับ แฟรงกี้ชนะครับโอ้โห
บู
นี่คุณรู้ไหมเนี่ยผมดีใจมากครั้งแรกเลยที่ผมชนะเกมแพ้มาตลอด
ผมเป็นแขกรับเชิญคนแรก
เอาครับครับ โอ้โหก็แบบที่เขาว่านะครับใครคุยกับคุณก็ตกหลุมรักคุณหมดนะครับ
อ๋ออันนี้คุณกำลังจีบผมหรือเปล่าครับ
เสน่ห์ ป้าจริง ให้เทศฝากผลงานหน่อยดีกว่าว่าตอนนี้มีอะไรให้ติดตาม
ติดตามได้ครับทางโซเชียลมีเดียครับผมไป Instagram T A T E M Y L N ขึ้นหน่อยนะแล้วก็
อ่า ได้
TikTok อ่า username เดียวกันครับผมอ่าแล้วก็ติดตามผลงานของผมได้ทางช่องสามไปเรื่อยๆเลยครับ ถ้าใครคิดถึงรณจักรนะครับ ดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะจ๊ะ
นี
ไปดูกัน่เยอะๆครับผม สามplus ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
คุณแน่นอนครับผมขออนุญาตเซลฟี่เพื่อเป็นบันทึกว่าคุณเนี่ยเป็นเทปแรกเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดขออนุญาตนะครับขออนุญาตอนุญาตถ่ายด้วยนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
เอามา สามสองหนึ่งเฮ้ ขอบคุณน้องเทศอีกครั้งที่เป็นแขกรับเชิญคนแรกนะครับแล้วก็ขอบคุณเทDDYTATEด้วย
ขอบคุณพี่ครับ ครับ
อ่า
ที่ส่งคลิปน่ารักน่ารักมาใช่ไหมฮะ
อ่าแล้วก็ฝากถึงพี่แฟนคลับทุกคนเลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทุกช่องทางเลยนะครับทาง Ch3Thailand ด้วยนะครับวันนี้พวกเราต้องไปแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เย้เอส
สิ่งที่ได้จากการคุยในวันนี้ หล่อ เท่ มีเสน่ห์ เพราะว่าเทศใส่ใจกับทุกคำพูดของคนที่คุยด้วย และทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เขาก็เปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดัน จนทำให้น้องมีวันนี้ ขอบคุณ น้องเทศไมรอน ที่มาเป็น URmyDiary
ผมพูดตรงเลยว่าต้องไปสมัครเข้ากลุ่ม TEDDYTATE ของคุณแล้วล่ะ
พูดไปแล้วนะฮะ
ได้
ผมอยากเห็นคุณในแฟนมีตของผม
เฮ้ย เฮ้ย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
นิ้วห้ามจับด้วยอ่ะผมต้องทำไงพี่ อกหักจากการเรียนที่เราตั้งใจเรียน
อ๋อ นี่ช่วยผมนี่หว่า